เรื่องนี้ผมเรียนหุ้นส่วนนะ อธิบายเชิงงานสังเคราะห์ว่าเศรษฐาจะรอดปีหกเจ็ดไหมนะครับในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงไม่รอดปีหกเจ็ดนะครับฟันธงก็เลยไม่รอดหมอดูทุกคนยืนยันฟันธงเหมือนกัน แต่คราวนี้ก็ลองดูแล้วกันว่าจะรอดหรือเปล่าแต่ผม มั่นใจนะไม่รอดปีหกเจ็ด สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการเมืองฮะสวก็มีการประเมินสถานการณ์ว่าเศรษฐาทวีสินจะไม่รอดถึงปีหน้า
ครับครับก็วันวันนี้ผมก็เป็นนายกอยู่แล้วก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มที่ นะครับแล้วก็พยายามตั้งใจจะเอาให้ครบสี่ปีให้ได้นะครับแต่สำคัญมากกว่านั้นไม่ใช่อยู่ให้ครบสี่ปีแล้วชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนไม่ให้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าเกิด stand-in คือคอยสำหรับให้ครอบครัวไหนเข้ามาคืออันนี้พี่น้องประชาชนเป็นคนตัดสินมากกว่า นะครับตรงนี้ก็ต้องคอยเลือกตั้งครั้งต่อไป
สวัสดีครับท่านนายก ผมถามท่านตรงๆครับท่าน ท่านมีความสุขไหมครับ กับการที่ท่านมาฉลองปีใหม่ที่ทำเนียบรัฐบาล ท่านได้ยินไหมครับว่าประชาชนทางภาคใต้เดือดร้อน ยะลานราธิวาสตอนนี้กำลังน้ำท่วมหนักมาก ผมถามท่านตรงๆครับว่า มีใครได้ คาบข่าวไปบอกท่านแล้วหรือยัง นะครับ ผมว่าท่านท่านทำงานเนี่ย ผมไม่เข้าใจว่าท่านเนี่ย สามารถตัดสินใจอะไรเองได้ไหม หรือท่านต้องรอใครเป็นคนตัดสินใจแทนท่าน ถ้าเป็นเช่นนั้นท่านให้เขาลงมาเป็นนายกครับ แล้วท่านกลับไปเป็น ซี อี โอ ของแสนสิริเหมือนเดิม จริงๆผมด่าท่านทุกวัน ในไลฟ์สดของผมเรื่องการทำงานของรัฐบาลท่าน เฮงซวย ผมบอกเลย ไม่มีเรื่องปากท้องของประชาชนเลยแม้แต่น้อย มีแต่การสร้างแอปพลิเคชันสร้างนโยบายหาเหวอะไรก็แล้วแต่ เพื่อผลาญถลุงเงินที่มีอยู่ในประเทศ ไม่ต้องนำความ smart หรือความอะไรก็แล้วแต่โครงการ Easy Receipt หาเหวอะไรก็แล้วแต่ไม่ต้องครับ นะ ท่านครับ ท่านจะทำให้ประเทศไทยเนี่ยไปในทิศทางไหนผมยังไม่สามารถเห็นได้เลย แล้วนี่ ปัจจุบันนี้มีภัยธรรมชาติ นะ ใครครับที่เข้าไปถึงหน่วยหน่วยงานไหนครับที่เข้าไปถึงประชาชนก่อน กลาโหมหรือไม่ครับท่าน นะ ผมถามท่านตรงๆครับแล้วอย่างนี้เหรอครับที่ท่านจะมาตัดงบประมาณของเขา คุณสุทินคลังปุ๋ยอ่ะ ผมถามท่านตรงๆเถอะครับ เอ อาร์ เอ อาร์ ก็ตัดงบ เอ อาร์ เอ อาร์ ก็ตัดงบผมถามว่าในเมื่อท่านไม่สนับสนุนงบ คุณจะตัดงบเขาทำไม งบประมาณมันมีเพราะอะไรปัจจุบันนี้ท่านรู้หรือไม่ว่าโครงการพระราชดำริเนี่ยใครเป็นคนทำทหาร ถ้าในเมื่อท่านทำไม่เป็นท่านลงมาครับ ประเทศชาติมันจะได้เดินไปหน้ามากกว่านี้
โดนแล้วครับ นี่ แบงค์ห้าร้อยปลอม น่าจะหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา อันนี้ลูกค้าเอามาซื้อ ดู ช่วงเที่ยงเป็นช่วงที่คนเยอะมากๆ อันนี้แบงค์จริง นี่ แบงค์แท้ๆมันจะเหลื่อมๆ นี่นี่ อันนี้ไม่เลยนะ แล้วส่องดูนี่ ไม่เห็นพระเจ้าอยู่หัวนะเนี่ย เดี๋ยวเอาน้ำลูบดูมา อ่ะ ให้น้องเอาน้ำใส่ดู นิดนึง เอาออกมามือถูดู
เป็นกระดาษ
นี่ สีหลุดออกเลยจ้ะ ชัดเจนนี่ อ่ะ ของแท้เราเอาน้ำใส่ถูดู นี่ เอาน้ำใส่นี่ นี่ ของแท้ ขาดแล้วเนี่ย ขาดแล้ว เนี่ย ระวังนะเพื่อนๆ ช่วงเทศกาล ปีใหม่ โดนแล้วนะหมูยอเดช แบงค์ห้าร้อย เรียบร้อยเลย ได้ทั้งของ ได้ทั้งเงินทอน <laughs> โอ้ยดอหาเหตุบาปกันเด้อ
วกิติศักดิ์ก็เยอะเศรษฐาอยู่ไม่เกินปีหน้าแขวะนายกรัฐมนตรีและสวใครไปก่อน นะครับสวกิติศักดิ์นะครับเย้ยเศรษฐาอยู่ไม่เกินปีหน้าแขวะ นายกรัฐมนตรีสวไกลไปก่อนฮะจับตา ปมร้อนพรบเงินกู้มาทำดิจิตอลวอลเล็ตแถมเจอ เชือดนะศึกซักฟอกเดือนมีนาคม นะครับ นายกิติศักดิ์ รัตวราหะนะครับสวนะฮะกล่าวถึงกรณีสวจะหมดวาระทำหน้าที่ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ว่าคงไม่มีผลกระทบกับการเปลี่ยนแปลงอะไรเท่าไหร่ คลื่นลูกเก่าคลื่นลูกใหม่ก็มาเท่านั้นเองไม่ต้องกังวลอะไรอีกสวนะครับอีกต่อไปเพราะสวชุดใหม่จะไม่มีอำนาจในการเลือกนายกรัฐมนตรีอีก แต่ระหว่างนี้อย่ารีบเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีเพราะจะทำให้สวชุดปัจจุบันเลือกนายกรัฐมนตรีได้อีกขณะที่ วงในสวและสสพูดกันอย่างหนาหูว่าเศรษฐาทวีสินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคลังและนายกรัฐมนตรีกับสวชุดนี้ใครจะไปก่อนกันทราบว่าเศรษฐาก็มีปัญหาในเรื่องการบริหารอำนาจเช่นกันปัจจัยที่จะกำหนดความอยู่รอดของเศรษฐา จะอยู่ได้นานแค่ไหน คือชนวนคดีของทักษิณชินวัตรว่าเศรษฐา จะบริหารอารมณ์ความรู้สึกของประชาชนได้มากน้อยแค่ไหน ขณะนี้กระแสสังคมจุดติดแล้วรับไม่ได้ที่ทักษิณได้อภิสิทธิ์ไม่ต้องรับโทษตามกระบวนการยุติธรรมในคดีทุจริตไม่เคยถูกคุมขังในเรือนจำแม้แต่วันเดียว แต่เป็นตัวประเดิม จุดไฟขัดแย้งตั้งแต่ต้นปีขึ้นอยู่กับบทบาทของเศรษฐาจะประคับประคองนะครับอารมณ์ประชาชนได้แค่ไหน นะครับซึ่งเขาก็ประเมินว่าปีหน้าเนี่ยก็จะมีม็อบเกิดขึ้น จริงๆแล้วในเรื่องงานสังเคราะห์เนี่ยถามว่าจะมีม็อบเกิดขึ้นไหมผมเรียนหุ้นส่วนนะม็อบก็คงมีเล็กๆน้อยๆไม่ได้เป็นม็อบใหญ่โตมโหฬารเหมือนพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยของเสอ้ายเหมือนกปปส เสื้อแดงเสื้อส้มเสื้อเหลืองจะมารวมกันแล้วมาขับไล่เศรษฐาก็คงไม่มีอย่างนั้นหรือจะเป็น เสื้อส้มมารวมกับเสื้อเหลืองมาไล่เศรษฐาเนี่ยก็คงไม่เป็นอย่างนั้นอันนี้ก็เป็นเป็นปัจจัยที่ผมจะอธิบายให้ฟัง นะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วนะครับ ใครจะไปก่อนกันระหว่างสวกับเศรษฐานะครับโอกาสที่เศรษฐาจะไปก่อนซึ่งตอนนี้ทั้งสสทั้งสวพูดกันกว้างเลยว่าคือทุกคนรู้อ่ะมันอยู่ได้ไม่นาน นะครับเพราะเขามีปัญหาเรื่องการบริหารอันดับหนึ่ง นะครับเรื่องของอะไรเรื่องงบประมาณ นะฮะเรื่องเทคนิคทางกฎหมายเรื่องงบประมาณเรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องของพรบเงินกู้ซึ่งยังไงก็เป็นจุดตายแล้วเขาก็ไปไม่รอด นะครับนั่นหมายความว่าเศรษฐาก็คงจะไปไม่รอดในขณะที่คดีความก็ยังคงค้างอยู่ นะครับเรื่องนี้ผมเรียนหุ้นส่วนนะ อธิบายเชิงงานสังเคราะห์ว่าเศรษฐาจะรอดปีหกเจ็ดไหมนะครับในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองชั้นสูงไม่รอดปีหกเจ็ดนะครับฟันธงอะไรไม่รอดหมอดูทุกคนยืนยันฟันธงเหมือนกัน แต่คราวนี้ก็ลองดูแล้วกันว่าจะรอดหรือเปล่าแต่ผม มั่นใจนะไม่รอดปีหกเจ็ดนะครับไม่รอดเพราะอะไรไม่รอดเพราะกรรมนะครับกรรมที่เกิดจากการกระทำอย่างไรก็ตามเรื่องนี้นะครับใจเย็นๆนะผมเรียนหุ้นส่วนใจเย็นๆกรรมกำลังทำงานนะครับประเทศไทยมีพระสยามเทวาธิราชคุ้มครองนะครับใครทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลกรรมตามนั้นขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
ทุกอย่างก้าวที่พระองค์ทรงก้าวพระบาท ทุกหยดหยาดพระเสโทที่รินไหล เพื่อฟ้าเพื่อดินหรือเพื่อใคร หากไม่ใช่ เพื่อคนไทยเพื่อปวงประชา ต่อจากนี้เราจะก้าวตามรอยพระบาท จะไม่คลาดขยาดกลัวความชั่วช้า ก้าวไปทำแต่ความดีมีศรัทธา ก้าวยังกล้าไปด้วยกันไม่หวั่นไหว แผ่นดินไทยคงร่มเย็น เป็นสุขกว่านี้ ถ้าน้องพี่ ทุกหนแห่งร่วมแรงร่วมใจ ก้าวไปตามรอยพระบาทตลอดไป เทิดทูนองค์พระภูมิพลไว้ตลอดกาล ถึงวันนี้จะไม่มีพระองค์อีกแล้วแต่ยังทรงเป็นดวงแก้วสถิตเพลิดเพลิวอยู่ในหัวใจ ขอปฏิญาณจวบจนวันชีพสลายก้าวตามรอยพระบาทไปเพื่อแผ่นดินไทยเพื่อพระราชา ขอปฏิญาณจวบจนวันชีพสลาย จะก้าวตามรอยพระบาทไป เพื่อแผ่นดินไทย
ถ้า ไม่สามัคคีกัน ไม่ปรองดองกัน ประเทศชาติล่ม เมื่อล่ม เราจะไปอยู่ที่ไหน
เพื่อพระราชา